สวัสดีครับทุกท่านอยู่กันกับเพลงปิดแล้ว พอเพลงปิดเราก็ร่าเริงนะครับ วันนี้เราอยู่กับเพลงปิดจังหวะสบายๆกันนะครับ เพลงนี้เนี่ย เป็นเพลงในใจของใครหลายๆคน โดยเฉพาะเวลาที่เราต้องไปทำงาน อยู่ต่างถิ่นต่างแดนห่างไกลจากบ้านที่เราคุ้นเคย เพลงนี้เป็นเพลงที่เมื่อเราร้องทีไรเนี่ย เราก็จะคิดถึงกลิ่นไอ บ้าน ท้องทุ่ง ปลายทุ่ง ปลายนา และเพลงนี้ยังไงก็ยังเป็นเพลงอมตะในใจของใครหลายๆคนครับ สโลแกนห้องเรานะครับ ร้องได้ขอให้ร้อง ร้องไม่ได้ก็มาอยู่กับ JC ตรงนี้แล้วเดี๋ยวตามเพื่อนที่ร้องได้ไปติดๆโอเค เสียงขลุ่ยขึ้นมานี่ก็จะบาดใจบาดอารมณ์บาดความรู้สึกของเราบ้างนะครับ เดือนเพ็ญนะครับ ฝากเพลงเดือนเพ็ญเป็นเพลงปิดท้ายในวันนี้ครับผม ในทุกครั้งที่เราต้องห่างไกลบ้าน ไปทำงาน ไปทำภารกิจที่ใด สิ่งหนึ่งที่เราลืมไม่ได้คือความคุ้นเคย สิ่งที่เรียกว่าบ้าน สิ่งที่เรียกว่าเป็นไออุ่น ยังรอคุณกลับมาครับ เดือนเพ็ญสวยเย็นเห็นอาราม นภาแจ่มนวลดูงาม เย็นชื่นน้อยยามเมื่อลมพัดมา แสงจันทร์นวลชวนใจข้า คิดถึงถิ่นที่จากมา คิดถึงท้องนาบ้านเรือนที่เคยหนาว กองไฟ สุมควายตามคอ คงยังไม่มอดดับดอ จันเอ่ยช่วยบอกให้ลมช่วยเป่า สุมไฟให้แรงเข้า พัดไล่ความเยือกเย็นหนาว ให้พี่น้องเรานอนหลับอุ่นสบาย เร ไร ร้องดังฟังว่า เสียงเจ้า ที่คร่ำควรหา ลมเอ่ยช่วยพากระซิบข้างกาย ข้ายังคอยอยู่ไม่นาย ไม่เลือนห่างจากเพื่อนคลาย คิดถึงไม่วายเมื่อเราจากกัน ลมเอ่ยช่วยเป็นสื่อให้ นำรักจากห่วงดวงใจ ของข้านี้ไปบอกเขานั้นนา ให้เมืองไทยรู้ว่า ไม่นานลูกที่จากมา จะไปซบหน้ากับอกแม่เอ๋ย เวไร ร้องดังฟังว่า เสียงเจ้าที่คร่ำครวญหา ลมเอ่ยช่วยพากระซิบข้างกาย ข้า ยังคอยอยู่ไม่นาย ไม่เลือนห่างจากเพื่อนคลาย คิดถึงไม่วายเมื่อเราจากกัน ลมเอ่ยช่วยเป็นสื่อให้ นำรักจากห่วงดวงใจ ของข้านี้ไป บอกเขานั้นนา ให้เมืองไทยรู้ว่า ไม่นานลูกที่จากมา จะไปซบหน้ากับอกแม่เอ๋ย ให้เมืองไทยรู้ว่า ไม่นานลูกที่จากมา จะไปซบหน้ากับอกแม่เอ๋ย เพลงที่สื่อความรู้สึกของคนที่คิดถึงบ้าน คิดถึงบุคคลอันเป็นที่รัก เมื่อใดที่เราต้องไกลบ้าน สิ่งแรกในวันที่เราต้องอยู่เพียงลำพังอย่างเดียวดาย ท่ามกลางความมืดมิดของดวงดาว สิ่งแรกที่เราคิดถึงคือบ้านและบุคคลอันเป็นที่รักครับ ฝากเพลงนี้ให้เป็นกำลังใจของคนที่อยู่ไกลบ้านทุกคนนะครับ ที่ยังคงต้องทำภารกิจต่างๆ อยู่ต่างแดน อยู่ห่างไกลจากบ้านจากบุคคลเป็นที่รัก ขอให้เพลงนี้เป็นกำลังใจให้ทุกแสงของดวงดาว ทุกแสงของดวงเดือน ได้เป็นกำลังใจให้ทุกท่านตลอดค่ำคืนครับ ขอให้ทุกท่านมีกำลังใจและเชื่อมั่นเสมอว่าสักวันหนึ่งเนี่ยเราจะได้กลับมาอยู่ในอ้อมกอดของบุคคลอันเป็นที่รักในบ้านอันอบอุ่นของเรา ขอให้ทุกท่านมีพลังใจ มีความมั่นใจ ตั้งใจทำการงานภารกิจให้สำเร็จลุล่วง และกลับคืนมาสู่ดินแดนมาตุภูมิและอยู่กับคนอันเป็นที่รักของท่าน แล้วก็มีความอบอุ่นท่ามกลางแสงเดือนแสงดาวเหมือนดังเช่นในเพลงนี้ครับ ฝากเสียงเพลงที่อบอุ่นเพลงนี้นะครับ เป็นเพลงปิดในวันนี้ ฝากสิ่งที่เป็นความสุขที่ถ่ายทอดผ่านเสียงเพลง ให้กับทุกท่านได้มีรอยยิ้ม มีเสียงหัวเราะ มีความเบาบางใจสบายใจในทุกครั้งที่ได้เข้ามาฟังเพลงจาก นักร้องผู้ชายตัวเล็กๆ ที่มาจากต่างจังหวัดคนนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกการอุปการะคุณของทุกท่านในทุกช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการให้ทิปนักร้องนะครับ ตามเลขที่บัญชีที่อยู่ด้านคำอธิบายเพิ่มเติมที่หน้าช่องใต้ชื่อผมนะครับ ขอบคุณทุกการอุปการะคุณของท่านด้วยครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณในทุกการอุปการะคุณในการกดไลค์กดแชร์ฟังวนฟังซ้ำการแชร์ต่อนะครับ ชอบเพลงนี้แชร์เพลงนี้ ชอบเพลงไหนแชร์ได้ทุกเพลง ขอบคุณในทุกการบอกต่อและแบ่งปันช่อง แล้วก็เชิญชวนคนที่ท่านรู้จัก เพื่อนครอบครัวญาติสนิทมิตรสหายและคนรอบตัวท่านให้มาติดตามเป็นกำลังใจ ให้กับนักร้องที่เริ่มก้าวแรกบน YouTube นี้นะครับ เป็นนักร้องผู้ชายตัวเล็กๆจากต่างจังหวัด ขอบคุณในทุกการอุปการะคุณของทุกท่านในทุกช่องทางด้วยครับผม เราส่งความสุขกันวันนี้นะครับ ขอให้ทุกท่านมีรอยยิ้ม มีเสียงหัวเราะ มีชีวิตที่มีความสุขสดใสสดชื่นเบิกบานร่าเริงตลอดทุกเวลาทุกวินาที ขอให้พบเจอเรื่องราวที่ดี พบเจอคนที่ดี พบเจอมิตรที่ดีนะครับ มิตรภาพ ขอให้ความสุขอยู่กับคุณนะครับ Happiness be with you นะครับ See you next time นะครับ เจอกันในโอกาสถัดไปครับ วันนี้ขอให้มีความสุขทุกคนนะ บ๊ายบาย